คาเนินคาเนิน
เมื่อกี้มันมันมีดักขุดไว้หน่อยผมเหมือนกัน
เนินนู้นเลย ใหญ่ตั้มมันถ่ายดู
แล้วคนใจตังมา
เราด้วยไหม
ทีมหมอหมา พาตะลุยหมอมาพาตะลุย
เดี๋ยวท่านั้นแล้วไผ่วัดเลยนะปึ้ง เดี๋ยวเขาเรียกดังเทคโนโลยี
ทำไมมาช้าจัง
เอาใหม่เอาใหม่
ต้องเทต้อง นี่ที่ที่ขี่นี่ขี่รอตากล้องเลยนะเนี่ย นี่วอร์มรอตากล้องนะเนี่ย <laughs> ตากล้องตั้มนะ เอา
เอาพี่หมอทำไมทำงานโอ้โห
มันมีแรงเยอะตรงนี้ไงครับแต่ตรงนู้นมันต้องเบาก่อน ไม่มีแรงเยอะ
ล้างไปเป็นร้อย
ได้ขึ้นทำไมพี่หลังลง
พ่อเขาเล่นหนักหน่อย
เวียงไปเวียงมา
เออเขาเล่นหนักหน่อยเมื่อกี้เบาไป
ไม่บินใช่ไหมเบาไป
ไม่บินเบาๆไม่บิน หนักๆก็ไม่บิน
ตาย
อะไรไหน โดดนั่นแหละโดดแล้วไปโดดตรงนั้นแล้วก็ขึ้นเลยตรงๆเลย บินขว้าไว้นะอย่าไปอย่าไปมองตรงร่องนู้นนะ
ไม่ไปร่องเดิม
นะไม่ไปร่องเดิม รถจะโดนกันทึ่งเลยนะ
มันก็ ตรงนั้นจะชันนิดนึงนะ มันจะมี ตัวร่องดักอยู่
จะตามถ่ายทุกงานเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ก็ไม่ก็ไม่ทุกงานหรอกก็
แล้วเธอจะเอาจริงเหรอ
ไปสองรอบแล้ว
ตรงเนี้ยจบไหม
เมื่อกี้โดดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
เช็คอินแล้วเช็คอินแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้อันนี้โอ้โหอันนี้อืม
ยังยังยังซ้อม หาที่ถ่ายคอนเทนต์ก่อน ตัวเก่งครับ
ครับ
ที่จะได้เงินหมื่นวันนี้
อ๋อ
ตุ้มตามเก้
เอา เอายังไม่มีใครโดดขึ้นเลยเหรอ
มีคนขึ้นไปแล้วครับ แต่ไม่สำเร็จ
อ๋อ
ได้เทคละห้าร้อยซ่อมรถสี่พัน
โอ้โห มันจะคุ้มไหมเนี่ย อ้าวนุ่มโอ้ยเจอกันอีกแล้ว เดี๋ยวเราไป จุดที่เป็นจุดไฮไลท์เลยนะ เทค ขึ้นโอ้โห เดี๋ยวนะ กี่เมตรอ่ะ ก็ เมื่อเช้ามีขึ้นแล้วนะแต่ว่าไม่ผ่านแค่แค่ครึ่งเนินนะ คือมันชันมาก โอ้มันอันตรายมากนะ สอง โอ้มัน มันสุดจัดอะสุดเกิน สุดเกินไปเปล่า โอ้
จริงมันต้องมีเชือกสักเส้นหนึ่งไว้ safe อ่ะ ใช่ มันเกาะไม่ได้เลยรถอะรถมันจะพัง
ใช่
ต้องมีเชือกใส่ยาง ใช่ต้องมีเชือกใส่ยางแล้ว โยนเข้าไปอยู่กับแฮนด์นะมันล็อกไว้อะ
มาแล้ว
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวมัน ให้ให้ก่อนแล้วมันไม่ take นะ ถ้าให้ก่อนมันไม่ take นะ
ไม่เทเลยจ่ายตังค์ไปแล้ว
อันนี้แรงอันนี้แรงกระตุ้นเฉยๆกระตุ้นกระตุ้น
ให้ก่อนเลยเหรอ โอ้โหอาชีพ
เฮ้ยลำเอียงนี่ว่ะ
อันนี้ยังไม่ขึ้นนะยังยังไม่โดดนะให้ก่อน
เฮงเฮงเฮง ไอ้ตามดูเลยจะขึ้นเอียงหรือจะขึ้นตรง ถ้าเอียงอะนะพี่ล้อหลังไม่เอียงขึ้นไปเลย
โอ้มันชันมากเลยอ่ะ
มันมาไววะ
นี่คือขึ้นตรงนี้นะระดับโลกเลยนะ
จับคนจับจับจับรถไม่จับคน
ตามตามตามที่ดูนะ ถ้าเกิดขึ้นตรงนี้ได้เนี่ยคือแบบว่าคือสุดๆอ่ะ จริงๆนะเนี่ย ดูดิดูคนยืนดินั่นก็เกือบสองเมตรใช่ไหม สองสี่หกแปดประมาณสิบเมตรได้อะ สิบกว่าเมตรอ่ะ สิบสองเมตรได้มั้งเนี่ย สูงมาก ยากมาก เคยเห็นไหมเนินแบบเนี้ย เคยเห็นเนินแบบนี้บ้างไหม
เคยครับที่อินโดครับ
แล้วเคยลองไหม
เคยครับ แต่อินโดมันจะจะเป็นดิน
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยมันเป็นหินมันก็จะจะกลัวนิดนึงมันจะระแวงนิดนึง
อ๋อ
ตอบก่อนตอบก่อนสู้ไหมสู้ไหม
สู้ครับ
อ่าโอเคจัดไปครับ เนินนี้นะครับตูมตามนะครับ เดี๋ยวรอชมครับ
แล้วมีใครขึ้นอีกไหมเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
อ๋อ
นาเล็กนาเล็กนั่นน่ะลากลากอ่ะลากอ่ะลากอ่ะเห็นลากป่ะ
นาเล็กไปอยู่ยอดนาเล็กนาเล็กไปอยู่ยอด คอยคอยดึงล้อหน้าเฉย
เออเนาะมีมีอะไรเกี่ยวรถไปก็ดีนะ
ลากนี่ไงลากลากไม้อ่ะ
สิบสอง
พี่ออสพี่ออสชี้หน่อยมัน
ว่าสิบสองเมตรได้นะ คือชันมาก ตุมตามบอกว่าเคยเจอที่อินโดนะแต่เป็นมันเป็นทางดินไงแต่ตรงนี้มันเป็นหินอ่ะ มันก็จะแบบ เราเออเสียวเสียวใจเราแบบว่า รถมันก็จะเด้งด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ลบได้นะพ่อจะมาตรงนี้
อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเคลียร์ คือ คือทางหินเนี่ยมันก็จะคือ รถ มันก็จะเด้งอะนะไม่รู้ว่าจะยกตอนไหนลอยตอนไหนไง มันจะยากตรงเนี้ย หรือจะดันขึ้นไปเลย ต้องต้องคิดแผนตั้งแต่ตอนเนี้ย <laughs> ว่า ว่าจะยังไง <laughs> วิ่งเลยหรือจะโดดโดดนี่น่ากลัว อืม ครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมเดินให้กำลังใจตุมตาม เพียบเลยนะ <laughs> มีเอาเก้าอี้มานั่งรอเลยนะ <laughs> โอ้ โอ้ตากล้องนี่ดูตากล้องตากล้องโอ้โหมีมุมตากล้องนะ ตากล้องตามอยู่ตรงต้นไม้นั่นบนเลย สิบสองเมตร ขนาดท่านผู้ชมยังตื่นเต้นเลยคนขี่นี่จะขนาดไหน ว่ามันแบบเสียวมากจริงๆนะ
ถอยล็อกไว้
โอ้ โห
ยังไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เกือบถึงนะอีกสองเมตร อีกสองเมตร โอ้โหแต่รถ โอ้โหลงมาเมื่อกี้นี่นะ โคตรน่ากลัว
เกียร์สามมัน ขาด ต้องเกียร์สองใช่ไหม
ผมขี่เลยครับดูเป็นไงคนดูอะไรบ้าง
โอ้เมื่อกี้ก็เสียวนะไหลลงมาเลย โอ้โห
เป็นหินไง
รถไม่มีแรง
เอ่อไม่แน่ใจว่ารถจะไหวหรือเปล่า
แฮนด์บิดพี่ตั้งขี่ตั้งแฮนด์ก่อนแฮนด์บิด แฮนด์อาจจะเบี้ยวลองขี่เอาหน่อย แผงคออ่ะ ใช่แต่แผงคอนิดนึง
มันมันเอออ๋อนี่ตรงนี้มันตกเนี่ย
ใช่ใช่
เออมัน
แฮนด์แฮนด์งอแฮนด์งอ
มันมันก้มลง
งอลงอ๋อมันไอ้นี่ดิสายนี่
ตาเลื่อน
นี่
เออไม่ไม่เลื่อนไม่เลื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะ
โอเค
ยี่เกียร์สามไม่ไม่พอ ต้องเกียร์สองต้องสอง
ต้องสองนะช่วงจังหวะ นำดูช่วงจังหวะนะ
เกียร์สามไงอันนี้เกียร์สามแรงไม่พอต้องเกียร์สอง เบาไปนิด
นิดเดียวเองนิดเดียว
เดี๋ยวจะมีเทคอีกรอบหนึ่งนะ เสียทางเนาะ ใครอ่ะ ขึ้นด้วยเหรอ
เดียวของจริง กระจุย
เออ
พังมาแล้วคันนึง กำลังมันไม่พอ โอเคโอเค โอเคโอเคไหม พอแล้วพอแล้ว